สวัสดีครับ พบอีกเช่นเคยครับกับเขยแพร่ครับ CU เขยแพร่ครับวันนี้นะครับตามที่ลงคลิปก่อนหน้านี้ไว้นะครับ ว่าเราจะมาทานดิบนะครับ เป็นซาซิมิทานดิบของเนื้อปลากวีหรือปลาปีศาจนะครับ เรามาชมกันเลยครับ ครับ ส่วนที่เราจะมาทานทำ ซาซิมิหรือทานดิบเนี่ยครับ เราเลือกเป็นกล้ามเนื้อบริเวณโคนหางนะครับ ก็เอามาทำโดยการที่ทำความสะอาดล้างครับ เยื่อเมือกต่างๆออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วจากนั้นเราก็มาทำการเลาะนะครับ เลาะครีบหรือสิ่งที่เป็นกระดูกหรือก้างนะครับ ออกนะครับ สังเกต ผิวหนังนะครับ ยังมี เมือกหรือว่าเป็นไขมันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราทำการเลาะอีกทีนะครับ การเลาะนะครับปกติเราก็จะมาซับ ความฉ่ำน้ำที่มันติดอยู่กับผิวนะครับซับให้แห้งๆก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ แล่ครับ การแล่นะครับ มือต้องแห้งนิดนึงนะครับผม ครับผมเราแล่จากส่วนกลางนะครับ ที่เลาะชิดติดขอบกระดูกกลางของ ลำตัวปลานะครับ แล่แต้มยาวลงมาเลยครับ ค่อยๆแล่ครับผม ถ้ามีดคมนะครับจะทำให้เนื้อปลา ไม่เกิดการช้ำนะครับ ครับไม่เกิดการช้ำไม่เกิดการยุ่ยของเนื้อนะครับ ครับแล่มาแล้วนะครับ เราก็มาดูครับไล่เลือกดูครับว่า มีก้างมีกระดูกติดมาในเนื้อชิ้นเนื้อที่เราจะทำการ เอามาทำซาซิมิหรือมาทานดิบนั่นเองนะครับ ว่ามีหรือไม่นะครับ แล้วก็มาตัดแต่งนะครับ ให้ได้ ชิ้นที่เราต้องการนะครับ เพื่อที่เวลาเราหั่นหรือสไลด์ออกมาแล้วนะครับ ชิ้นปลานะครับ ก็ จะเสมอแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ ขออนุญาตใช้มีดที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับผม เพราะว่า เวลาสไลด์จะได้ง่ายขึ้นนะครับ จะได้ง่ายขึ้น ครับหลังจากที่เราได้ชิ้นที่เราต้องการแล้วนะครับ นี่นะครับ เนื้อเป็นเงางามมากนะครับผม เนื้อเป็นเงานะครับ ครับมีความฉ่ำน้ำอยู่ในตัวเองนะครับ เด้ง มีความยืดหยุ่นได้ดีนะครับ ครับ หลังจากเราได้มาแล้วนะครับ ก็ เอามา ดูผิวหนังที่ผม แนะนำไปแล้วนะครับ ที่มันมีเป็นคล้ายๆเนื้อเยื่อพังผืดหรือว่าไขมันนะครับ ที่ติดบริเวณผิวหนังอยู่นะครับ เราก็ ควรเอาออกนะครับ ให้เหลือแต่ชั้นที่เราต้องการนะครับ ชั้นกล้ามเนื้อที่เราต้องการนะครับ เพราะเวลาเราทาน เนื้อเข้าไปแล้วนะครับ ไอ้เศษพวกนี้นะครับ จะทำให้อรรถรสในการ ลิ้มรสเนื้อปลานะครับ เสียไปนะครับ เช่นว่ามันเกิดพังผืดเกิดความเหนียวอยู่ในเนื้อนะครับเวลาเราเคี้ยวนะครับแทนที่เราจะสัมผัสแต่เนื้อแล้วก็ มีความ <coughs> ยุ่ยของเนื้อเวลาเราสัมผัสลิ้นนะครับ ก็เกิดไปติดพังผืดพวกนี้แหละครับ เราควรเอาออกให้หมดนะครับ ครับออกให้หมดเลยครับ ครับ ตรวจสอบ ครับ เนื้อสีขาวใสสวยมากครับผม เนื้อปลาชนิดนี้ครับ ครับอยากให้เห็นของจริงจริงๆครับว่าความสวยงามของเนื้อเนี่ยมีความสวยครับผมครับ จากนั้นเรามาทำการ แล่นะครับ สไลด์นะครับ ชิ้นนะครับ ให้พอที่เราต้องการนะครับผม ครับเนื่องจากว่าปลาชนิดนี้มีความเหนียวมีความ ยืดหยุ่น นุ่มได้ดีนะครับเขยแป้ก็จะทำการแล่ให้บางนิดนึงนะครับค่อนข้างจะบางนิดนึงนะครับ เพื่อว่าได้สัมผัสลิ้นแล้วก็ มีความ สัมผัสในการเคี้ยวได้ดีขึ้นนะครับ เนื้อสวยจริงๆครับผม เนื้อปลานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราได้มาเนี่ย สดด้วยนะครับผม ค่อนข้างสดมากๆเลย การทำซาซิมินะครับ เน้นเนื้อปลาที่สดนะครับผม ครับปลาที่สดสดมากๆนะครับผม ครับ จากที่เราแล่เสร็จแล้วเรามาจัดจานนิดนึงครับ ด้านล่างผมรองด้วยใบชิโซะนะครับ ที่หาได้ในเกาหลีทั่วไปนะครับ แล้วก็มีผักสลัด ก็เอามา วางรองนะครับ เดี๋ยวพอชิ้นปลาเราวางนะครับ ก็จะวางอยู่ด้านบนนะครับ ครับ อันนี้เป็นวาซาบินะครับผม ครับ เป็นของเกาหลีนะครับผม ของเกาหลีเลยครับ ดีมากครับตัวนี้ <laughs> ไม่ไหวใช่ไหมครับ ครับ ปลาเนื้อที่แล่เสร็จแล้วนะครับ ก็นำมาทำการมาเรียงใส่จานนะครับ มาเรียงใส่จานนะครับ ขนาดเขยแพร่ แล่จนบางขนาดนี้นะครับ เนื้อมีความค่อนข้างจะเหนียวจริงๆครับผมเนื้อปลาชนิดนี้ เหนียวหมายถึงว่ายึดเกาะกันดีแล้วก็มีความเงางามมีความฉ่ำของเนื้อนะครับมีความฉ่ำใสของเนื้อทีเดียว ครับ ครับหน้าตาครับผม สวยงามทีเดียวนะครับสำหรับเนื้อปลากวีหรือปลาปีศาจนะครับหรือปลาตกเบ็ดนั่นเองครับผม อันนี้เอามาแค่ตกแต่งนะครับผม ขวดข้างๆนะครับ สวยจริงๆครับผมเนื้อปลามีความเงางามนะครับ มีความใสของเนื้อนะครับ บ่งบอกถึงว่าปลาที่เราได้มาเนี่ยมีความสด เขยแป้ก็ได้ปลาตัวนี้มาจากร้านที่เป็นในตู้ปลาเลยนะครับเป็นตู้ที่มันเขาขายปลาเป็นๆนะครับที่ตู้โชว์ถ้าเคยใครมีมาเกาหลีก็จะเห็นอยู่แล้วครับว่ามีตู้โชว์แล้วก็มีปลาเป็นๆอยู่นะครับก็ ซื้อมาจากตรงนั้นเลยครับผม ราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับผม ก็ ราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่ครับผม ราคา ถ้าเป็นเงินวอนก็ประมาณ 20,000 วอนครับเรามาชิมกันเลยครับ มือสั่นๆหน่อยครับมือสั่นๆสั่นสู้นะครับ คีบไม่ค่อยติดเลยนะครับ ครับคำแรกครับมือสั่นเหลือเกินครับ เรามาชิมกันเลยครับ <laughs> ถึงกับหล่นนะครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ขออนุญาต ครับปลากวีหรือปลาปีศาจครับผมพร้อมแล้วครับ สัมผัส ดีทีเดียวครับผม นุ่มหนึบ กรอบเหมือนเนื้อกุ้งนะครับ กรอบคล้ายๆเนื้อกุ้งนะครับแต่ก็อร่อยมากครับ ครับ อร่อยจริงๆครับผม เยี่ยมครับ ครับ เช่นเคยครับ อันนี้ได้ KS สายดมครับผมจาก ช่องที่ทำเกี่ยวกับรถแต่งนะครับ ได้มาชิมนะครับ ถึงกับเรียกหาคนช่วยครับ ครับลงท้องครับปลากระวีครับ ปลาปีศาจครับ ดูจากสีหน้าครับผมความอร่อยหรือไม่อร่อยครับ ครับ มีการตามด้วยผักนะครับ ครับ ยืนยันครับว่าอร่อยจริงครับอ่ะต่อมาครับ คราวนี้ขอชิ้นใหญ่เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงครับผมชิ้นโตๆเลยครับ ครับปลากระวีปลาปีศาจครับผม พร้อมแล้วครับ ครับ ได้วาซาบิ ที่ดีแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม เข้ากันทีเดียว พร้อมครับ ไปเลยครับ เยี่ยมครับนุ่ม อร่อยทีเดียวครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ก็คนเกาหลีก็นิยมทานดิบลักษณะเช่นนี้เหมือนกันนะครับในร้านนะครับ ครับเยี่ยมเลยทีเดียวครับ อร่อยมากครับอันนี้ได้ หนุ่มเชียงใหม่ครับมาลองชิมอีกทีหนึ่งครับ ก็มาช่วยชิม ครับยืนยันว่าอร่อยอร่อยอร่อยจริงๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับ เขยแป้นะครับ CU เขยแพร่นะครับ คลิปต่อไปนะครับก็ยังอยู่กับปลากระวีหรือปลาปีศาจตัวนี้อยู่นะครับเพราะว่ายังมีอีกส่วนหนึ่งที่ เราจะต้องทำเมนูแล้วก็ต้องลิ้มลองนะครับเพราะว่าจากการบอกเล่าหรือบอกกล่าวจากคนเกาหลีเองนะครับว่า ส่วนนี้เป็นส่วนที่อร่อยนะครับ ไม่ต่างจากตับห่านที่ราคาแพงๆสูงๆเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือตับปลาอากวีนี่ครับ ครับขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับฝากช่องไว้ด้วยครับผม เขยแป้รัก ครับ รักทุกคนครับ